ไปสุดแต่ตอนนี้ยืดสุดมันก็ยังไม่สั่นเลย
ไม่สั่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่สั่น เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ยพวกมือนะมือพวกมือเนี่ยพวกเส้นแถวเนี้ยเนี่ย พวกเนี้ยม่วงไปหมดทั้งนี้ไอ้ข้างเนี้ยแดงจับจับไปอย่างเงี้ยแถวเนี้ยนะเนื้อนี่สากเลยเนี่ยแต่นี้มีความชื้นของของผิวหนังแล้ว ก่อนนี้สากเลย แถวแถวหน้าแถวหน้าเฮียเขาเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยเส้นตรงนี้ก็เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่ปูดแล้วเมื่อก่อนในตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยปูดแข็งแล้วมันดึงขึ้นมาเนี่ยเกลียวเนี่ย ข้างของกรามเนี่ยแข็งหมดอะแถวเนี้ยแข็งเหมือนนี่กับคนเป็นไอ้ อัมพฤกษ์อะ
ตึง
ตึง
อาการตึง
ขาก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีไหม
ดี ดีแล้ว ขาเนี่ยเห็นชัดว่าสีโอเคแล้ว แล้วก็
ตรง
อาการอาการบวมน้อยลง
ตรงข้อนี่นะเมื่อก่อนนี้ที่เคยเป็นไอ้เส้นเลือดแตกนะ
ครับ
ม่วงม่วงอะเต็มเลยตอน <laughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วไปไปมามานะดูข้างซ้ายข้างขวานี่ไอ้ข้างซ้ายเนี่ยสวยกว่าข้างขวาอีกเพราะมันนวดเน้นแต่ข้างซ้ายนี่เยอะ
สวยกว่า ตอนนั้นตอนนั้นเป็นเยอะใช่ไหมครับเป็นเยอะอ๋อ
เป็นเยอะเป็นเยอะ เท้าเธอ
สีสีจะเห็นเลยว่าคนละเรื่อง
นิ้วมันเริ่มจีบอะตอนนั้นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นละ
ตอนนี้ก็ยังมีอาการเหลืออยู่แค่ตรงนี้
ครับ
ที่มันปวด
แล้วแล้วเฮีย กินยาปัจจุบันอยู่หรือเปล่า ยา
ยาแผนปัจจุบันผมไม่ได้กินแล้ว
ไม่ได้กินเลยนะ
เพราะว่า กินแล้วมันไม่ช่วยไม่ช่วยให้ดีขึ้น
ครับ
มันไม่ได้ดีขึ้น
หลังหลังจากนวดรักษาแล้วประคบแล้วจับเส้นแล้วเอ่อเฮียทานยาอะไรอื่นอีกไหมยาจีนทานไหม
ผมใช้ยาจีนแล้วก็ฝังเข็มร่วม
ยาจีนและฝังเข็มร่วมอ่าอันนี้ก็ดีเพราะมันกระตุ้นในเรื่องของประสาทละ
ครับ
เพิ่มการไหลเวียนนะฮะ ของแต่ของของของเฮียนี่ยัง อาการยังยังชัดเจนอยู่ยืนนี่ยังมีการบิด เนี่ยอย่างเงี้ยต้องแก้ในเรื่องของประสาทเนี่ยเป็นเหมือนอย่างกับเฮียที่เขามาทีแรกเลยเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกอ่ะ เนี่ยเนี่ยเส้นพวกเนี้ยเนี่ย
เออเส้นเส้นมันปูด
เหมือนกันเลยแล้วเป็นแถบเดียวกันด้วย
อ่า
เนี่ย อันนี้ก็ต้องอีกอีกระยะหนึ่งค่อยๆฟื้นไปเรื่อยๆอันนี้หลักของแผนไทยเนี่ยมันก็จะต่างกับแผนปัจจุบันคือ แผนไทยเขาก็จะต้องนวดประคบจับเส้นคลายมัดกล้ามเนื้อที่มันแข็งเกร็งให้มันอ่อนนุ่ม
ครับ
อ่อนลงเปิดกดเปิดลมไล่ลม เสร็จแล้วก็ ถ้าบางคนทานยาปัจจุบันอยู่ก็ต้องเน้นยาปัจจุบันอย่างเฮียเขาเปลี่ยนเลยไม่เอาแล้วเอาเรื่องของยาจีนตอนนี้เขาถูกกัน เห็นชัดเจนเลยผลผลดีขึ้นเยอะเลย นะฮะ ตอนนี้มันก็อยู่ในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับด้วย เฮียเขาทำเรื่องอ่าลงน้ำแข็ง
สำคัญนะ
<laughs> เส้นเลยแข็งเป็นน้ำแข็งเลย
การการพักผ่อนสำคัญมาก
สำคัญสำคัญ
ต้องพักผ่อนให้มากขึ้น
ครับ ก็ตอนนี้ก็มีเคสตัวอย่างกันแล้วนะเฮียนะก็เดี๋ยวพอนั้นก็ค่อยๆนั่นไปใจเย็นๆนิดหนึ่ง
ใช้เวลาหน่อยนึง
ครับผม
แต่ว่าดีแน่นอน
เราเราไม่มีในเรื่องของสารพิษที่ว่าให้ยาเข้าไป
ครับ เพราะ
ครับ
พาร์กินสัน
ท้องผูกไหมของเฮียเป็นท้องผูกไหม
อย่างแรง
ท้องผูกอย่างแรงเลยเนี่ย
ถูกต้องพา
พิษของยาไอ้ตัวนั้นด้วยที่
พาร์กินสันจะท้องผูก
ฮะกินยาเข้าไปแล้วท้องผูก
อาการอาการนี้เนี่ย
ไอ้ไอ้ตัวมาโดป้า
อืม
ส่วนมากแล้วจะให้มาโดป้าเพราะเป็นยาที่ถูกที่สุด
อ่ะ
อืม
ผมกิน ซิฟฟอน
ฮะส่วนมากก็จะให้มาโดป้าเพราะมันถูก
ครับ เนี่ยขณะท้องผูกนะลงมานี่เลยนะมาดูถึงเรื่องของขานะขาตรงนี้เริ่มมีมีอาการบวมอั้นลมเลยเนี่ยเนี่ยจุดพวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนังสากเลยเนี่ยสากสากเป็นหนังช้างเลยเนี่ย เนี่ยหลากเป็นหนังช้างเลยเนี่ยแถวนี้เนี่ยกดเจ็บหมดเลยเนี่ย บวม มาจากในเรื่องของในตัวเส้นท้องด้วย
เอายา
เนี่ยแข็งเปกเลย
เอายาคุณหมอไปทานหกเม็ดยังไม่หาย
ยังไม่ถ่ายเลยโอ้โห
อย่างนี้ไหม เดี๋ยวนอนผมลงเข็มให้เดี๋ยวนี้เลย
อ่า
กลัวเข็มไหมเป็นคนกลัวเข็มไหม
<laughs>
ไม่กลัวเข็มเดี๋ยวผมลงเข็มให้เลย แล้วรับรองว่าคืนนี้ต้องถ่าย
อ่าอย่างนั้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียช่วยปักปักเข็มลงไป กระตุ้นในเรื่องของการขับถ่ายในเรื่องของลำไส้ใหญ่ ดีนะผมว่าดีเอาเอาจะใช้ใช้นี่ก่อนไหมใช้ประคบก่อนไหมหรือว่าจะ อ่าปักเข็มก่อนก่อนที่จะนวดประคบ
ประคบเลยก็ได้ฮะ
ประคบก่อนแล้วก็ปักเข็มนะเฮียนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ